สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนวิธีใช้แว่นบลูทูธนะครับ ก็แว่นนี้นะครับมันมีปุ่มทั้งหมด5ปุ่มนะครับเป็นปุ่มอันนี้เป็นปุ่มด้านบนเป็นปุ่มเปิดนะครับอันนี้เป็นปุ่ม stop ปุ่มกลางอันนี้เป็นปุ่มสามารถเปลี่ยนเพลงได้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นปุ่มย้อนกลับ อันนี้เอาไว้เร่งเสียงได้ครับผมนี่ครับปุ่มเปิดผมก็เปิดเครื่องตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นไฟสีฟ้านะครับแล้วก็เชื่อมต่อที่โทรศัพท์ครับ นี่นะครับชื่ออุปกรณ์ ครับ นี่นะครับก็สามารถรับสายแล้วก็คุยในแว่นตาได้เลยนะครับ ฮัลโหล
ฮัลโหลว่าไง
เออสบายดีเปล่า นี่ครับเพื่อนก็จะได้ยินเสียงของเราด้วยนะครับสามารถโทรสื่อสารได้แล้วก็ฟังเพลงได้นะครับ